F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
Forward Your Challenge ไปด้วยกันนะคะกับ ซี ไอ เอ็ม บี และแน่นอนฟังเพลงที่คุณเลือกไปด้วยกันต้องยอมรับเลยว่าเวลาเลือกบิวกินช่วงเนี้ย บางคนก็จะอยากฟังซิงเกิลล่าสุดบางคนก็ยังติดอยู่กับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอแต่คุณผู้ฟังรู้ว่าคนที่ติดที่สุดคืออ้อมจะไปทางไหนจะไปทางไหนจะไปที่ถูกใจใครดีวะจะซ้ายหรือจะขวาจะไปยังไงดีไปไม่ถูกแต่ที่สุดแล้วมันต้องเลือกหนึ่งในนั้นนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นค่ะชั่วโมงนี้เราเริ่มต้นที่อันดับสิบห้าสำหรับคีใจพีคซียานะคะแล้วมาต่อกันที่ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอต่อที่พัทยา เพลย์แล้วก็ปิดท้ายที่หลบฟ้างานของสแตมค่ะสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบห้านาที ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาคุยกันมากๆเลยนะคะ คือเราคุยกันในหัวข้อที่ว่าถามซื่อๆเลย ตอนที่คุณเห็นคลิปหรือเห็นข่าวของคุณศรีสุวรรณ ที่โดน แข้งเข้าไปหรือโดนฟาดเข้าไปเนี่ย ถามจริงๆความรู้สึกแรกคืออะไร ก็บอกว่าให้ส่งมาแบบซื่อๆนะคะเพราะเราไม่รู้จักกันอยู่แล้วไม่ไม่ต้องห่วง ก็คุณผู้ฟังจำนวนหนึ่งเลยล่ะที่ส่งมาแบ่งเป็นสามแคทใหญ่ๆนะคะอันที่หนึ่งที่โดดเด่น สะใจเนี่ยนำมาก่อน แต่ประโยคถัดๆมาที่มันจะมีความคล้ายกันก็คือแต่ก็รู้นะว่ามันไม่ถูก แต่ในย่อยๆแถวนั้นก็จะมีไม่ได้พูดว่ามันไม่ถูกหรือถูกก็สะใจก็เยอะหน่อย อันดับที่สอง รู้ว่าไม่ถูก แต่ก็อดจะสะใจไม่ได้อันนี้มีความรู้ว่าไม่ถูกในแว็บแรกก่อนคงกับอ่ะแต่ก็อดสะใจไม่ได้ และจำนวนที่น้อยเลยไม่คิดว่าถูกต้องในการใช้ความรุนแรงนะคะ ก็ คือทั้งหมดอะที่สำคัญคืออ้อมขอบคุณความซื่อตรงที่มีต่อต่อคำตอบที่อยู่ในใจอ้อมมีความรู้สึกว่าเราจะพูดอะไรก็ได้แหละคุณผู้ฟัง แต่สำคัญที่สุดเรารู้อยู่กับใจ ว่าเราคิดอะไรนั่นข้อที่หนึ่งเราคิดอะไรเรารู้สึกอะไรเรานั่นสำหรับว่ามันคือข้อที่หนึ่งแต่สิ่งที่ลึกลงไปอีก อ้อมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วอะความถูกหรือไม่ถูกจริงๆมันอยู่ตรงไหนถ้าตัด อคติหรืออะไรบางอย่างออกเราจะรู้แหละว่าสิ่งที่ทำบางทีมันถูกหรือไม่ถูกควรหรือไม่ควรอะไรแบบนี้โดยใช้วิธี เปลี่ยน เปลี่ยนคนหรือเปลี่ยนเนี่ยหรอปะบางครั้งเราเปลี่ยนคนทำแต่ใช้เรื่องเดิมเราก็จะรู้แหละว่าสิ่งเนี้ย เป็นถ้าเป็นเป็นแบบนี้มันจะคิดอย่างไรซึ่งในสังคมก็มีความหลากหลายและแตกต่างกันทั้งหมดนะคะว่า ใครคิดอย่างไร ใครรู้สึกอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าตัวค่ะก็คือคุณศรีสุวรรณเนี่ย ก็เขาก็บอกเลยว่าจริงๆเขาไม่อยากจะสวนกลับเพราะว่าถ้าเขาสวนเนี่ย ไม่ขนามือเขาหรอกเขาได้กล่าวไว้อย่างนั้นน่ะนะคะช่องไทยรัฐเอามาเป็นข่าว แล้วเขาก็อัปเดตนะคะผ่านทางช่องวันนี่แหละช่องวันก็สรุปมาให้ว่า เขาบอกว่า เอ่อ เขาจะเอาเรื่องถึงที่สุดฐานทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่เจ็บปลายคางอ่ะนิดหน่อยแต่เจ็บใจมากกว่าและยังคงจะเดินหน้าร้องเรียนต่อไป แต่ที่เพิ่มเติมคือจะหาเพื่อนคอยติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ก็ก็คงเป็นวิธีแก้ไขในแบบเขานะคะซึ่งถ้ามองกันจริงๆเอาว่าเอาว่าคนไม่ได้ติดกับการร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณเลยนะ เอาว่าคนไม่ได้ติดแต่ถ้าจะรู้สึกติดอาจจะนิดเดียวว่า อยากให้ร้องแบบทั่วๆร้องให้ทั่วร้องให้ดูมีเหตุผลทั่วๆเพราะช่วงช่วงหลังๆดู ร้องเฉพาะ ไม่ค่อยทั่ว บางทีมันอาจจะเป็นอย่างนั้นถ้าลองเปลี่ยนเกลี่ยร้องให้ทั่ว อ่ะอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหองค์กรนี้เนี่ย เขาร้องทุกเรื่องที่มัน เออเป็นประเด็นจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะนะคะก็ลองดูติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ฟังว่าเรื่องจะเป็นยังไงเพราะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นอ้อมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็รู้แหละว่า ใจเราเป็นยังไงหรือว่าความรุนแรงมันอยู่ที่ตรงไหนมันสมควรหรือไม่สมควรเพราะพูดถึงความรุนแรงค่ะคุณผู้ฟังมันก็มีข่าวอันนี้ก็น่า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 มันไม่ใช่ความรุนแรงทางธรรมชาตินะถ้าความรุนแรงทางธรรมชาติตอนนี้ล่าสุดคือแม่สอดรู้สึกสั่นไหวแรงเพราะแผ่นดินไหวใกล้ชายแดนเมียนมาอันนี้คือความรุนแรงทางทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องเฝ้าสังเกตแต่อีกอันหนึ่งที่มันมีความรุนแรงที่ ไม่เว้นแวดวงเลยพระหัวร้อนมีคนมาส่งสินค้าราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดค่าส่งแต่พระบอกว่า ขอดูสินค้าก่อนถ้าสินค้าไม่ตรงปกจะได้ไม่เอาอ่ะปรากฏไม่ได้ไงคนส่งไม่เกี่ยว ปรากฏเขาพยายามอธิบายพระไม่พอใจก็เลยเอามีดปอกผลไม้ถือไว้ในมือ เนี่ยพอคนเรามันฝึกใช้อารมณ์กันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะอยู่ในเพศสภาพหรือบุคคลแบบว่ายูนิฟอร์มไหนบางทีมันก็ห้ามใจยากอยู่เหมือนกันนะ และโดยเฉพาะล่าสุดมาเจอข่าวนี้ไปนี่อ้อมก็อึ้งอยู่เหมือนกันว่า เขาบอกว่ามีคนหนึ่งเขาใช้ชื่อหลังพระรามสองคุณผู้ฟัง ควงปืนไปไล่ตบหน้าแก๊งวัยรุ่นเที่ยวพูลวิลล่าที่พัทยาแบบเรียงตัวยิงถล่มล้อรถขู่ฆ่าก่อนขึ้นรถตู้ สวยๆหนีไป หลังมาถามหาคนคนหนึ่งแล้วเรียกแล้วหาไม่เจอ คืออ้อมว่าไอ้ข่าวที่คุณผู้ฟังจะบอกว่าพี่อ้อมมาอัปเดตอะไรขิงขิงค่ะค่ะแค่จะบอกว่าคุณผู้ฟังลองคิดถ้าวันนั้นเราเที่ยวที่เดียวอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราไปนอนอยู่แถวๆนั้นด้วยอ่ะอยู่ละแวกนั้นด้วยถ้าเราเจอคนหัวร้อนอ่ะ แล้วพกปืนอ่ะเอาจริง เราจะทำอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่น่าติดตามในเมื่อมันมีข่าวออกมาได้ตำรวจจะทำอะไรได้ไหมกับคนที่ถือปืนควงปืนไปไปตามหาคนและทำให้คนอื่นถูกปะ อันเนี้ย เขาควรจะได้รับโทษหรือเปล่าน้อยที่สุดจะต้องมี การลงโทษให้เห็นไหมว่า การที่นำความไม่ปลอดภัยด้วยอาวุธไปทำให้คนอื่นตกใจอ่ะ จะคู่อริจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่คนอื่นที่ไม่เกี่ยวอ่ะถ้าเกิดลูกเขาไปเที่ยวไหนใครไปเที่ยว เนี่ยอันเนี้ยน่าติดตามกันต่อไปค่ะว่า หลังจากเนี้ยสังคมของเราจะมีกฎหมายหรือกฎที่ชัดเจนกับ การดำเนินการกับคนที่ใช้ความรุนแรง ในกรณีใด ๆ ได้อย่างไร ใช่ไหมกฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ไหม อย่าทำให้เป็นอย่างที่ที่ผ่านมาว่า เอ้า เอ๊ะฮึเหรอ
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
และแน่นอนนะคะ ทุกวันศุกร์เรานัดกันค่ะสองทุ่มครึ่งยาวๆ ไปจนถึงสี่ทุ่มเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วเราจะเปิดสาย ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม เอาไว้สำหรับด้อมไหนใครอยากโทรโทรได้เลยนะคะ เจอกันศุกร์นี้กับบอสกับโนอึนนะคะ จากบรรยากาศรักนะคะ เราจะมาสร้างบรรยากาศด้วยกันกับสินเชื่อบุคคล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต แอดไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan ค่ะ
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.